สวัสดีครับ เสียงผมมัน เปลี่ยนไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเปลี่ยนไปเยอะก็บอกด้วยนะ เพราะว่าตอนเนี้ย ผมเอาไมค์มาตั้งไว้ประมาณ ข้างหน้าเลยนะ ก็น่าจะเสียงดีขึ้นนะ ปกติผมวางไว้ประมาณข้างบนขาจับไว้ข้างบนนะ แล้วมันจะมีบางช็อตหนึ่งที่ผมขยับเมาส์แรงเกินแล้ว ไมค์มันสั่นมันก็จะมีเสียงแบบ ขยับไมค์อ่ะผมก็เลยวางไว้ ให้มันต่ำหน่อย ตอนที่มันสั่นอ่ะ มันจะได้ไม่ แกว่งเยอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าคีย์หลักของคลิปนี้กันเลยนะครับ คลิปนี้ก็มีผู้เล่นบางคนนะครับ มี FC นะครับ มา ให้สอนวิธีการเล่นเซต Scorching นะครับ หรือลุกโชนนะ ภาษาไทยก็จะชื่อว่า Thunder เอ้ยไม่ใช่ ภาษาอังกฤษจะชื่อว่า Thunder Scorching นะ ภาษาไทยจะเรียกกันว่า สายฟ้าลุกโชนนะ สายฟ้าเผาไหม้ก็ตามนี้ว่ากันไป โดยตัวละครนะครับ มันเล่นได้ทุกตัวเลยนะ เพราะว่า เซตเนี้ยมันไม่ต้องการ skill damage หรือว่า damage skill มาก สิ่งที่ต้องการนะครับก็คือการที่บอสฟ้ามาให้เรานะ เราต้องรับ parry ได้นะ เซตเนี้ยมันจะเล่นยากมากๆเลยนะ ตรงที่ว่าเราต้อง parry ให้โฟกัสกับการ parry จากบอสแล้วก็สายฟ้าเรา เดี๋ยว เจดนะครับประกอบกันด้วย Thunder Pull นะครับ เอามาเรียกสายฟ้านะ Thunder Counter เอามา parry สายฟ้า อ่ะ เซตเก่านะครับ ผมจะใส่เป็น Thunder Proof แล้วก็เจดต่างๆนานานะ แต่ว่า patch นี้นะครับ มันมี Thunder Element Surge มา มันก็จะทำให้เรา parry สายฟ้าได้รัวๆนะครับ เรา patch เก่าอ่ะ เซตเนี่ย patch เก่าอ่ะ ที่ผมเคยสอนไว้มันจะ parry ได้ 2 รอบต่อการสายฟ้ามา 1 ครั้ง แต่เนี่ย จนกว่าเกจสายฟ้าจะหมดอ่ะ เราจะ parry ได้ประมาณ 5-6 รอบนะ ก็แล้วแต่จังหวะที่เราต้องหลบหรือเราต้องตีนะ จะประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว Jade Dragon Strike ต้องมีอยู่แล้ว Thunder Charge นะครับ เอามา combo กับ Element Surge เดี๋ยวผมอธิบายเรื่อง Scorching กันนิดหน่อยนะ การที่เราจะเล่นเซตนี้ได้ เราต้องมีออฟรองที่ชื่อว่า Scorching นะครับ ที่เป็นสีแดง เป็นออฟพิเศษที่ชื่อว่า Scorching ลุกโชน ออฟเนี้ยจะ maximum ตันทั้งหมดอยู่ที่ 12 หน่วยนะครับ โดยเรามี 1 อัน ตันเวล3ก็จะได้ 3 หน่วย ก็มีทั้งหมด 4 อันจะได้เวล12 เลยนะ ก็หามาให้ได้นะ ก็สู้ๆนะ คือ ออฟ Scorching 4 อันสำคัญกว่า Windfall นะ โดยการที่ใครที่จะไปสุดในเซตนี้นะครับ จะต้องใส่ Scorching 4 อัน Windfall 8 อันนะครับ เพื่อที่ว่าจะไปสุด เซตนี้ข้อดีคือถ้าเกิดธาตุมันไปไม่รอดอะเซตเนี้ยมันตีบอสได้ดีเลย เผื่อธาตุมันไม่แรงนะครับ แต่ตอนนี้ธาตุก็แรงอยู่นะ เผื่อใครที่อยากเอามาเล่นนะครับ เซตเนี้ยมันเป็นเซต damage burst มันก็จะหายไปในรวดเดียวเลยนะ ในช่วงต้นซีซั่นทุกคนจะเห็นเซตนี้บ่อยเพราะว่าเซตนี้มันแรงแล้วต้นซีซั่นเลือดบอสมันน้อยมันก็จะเลย หายไปแบบแป๊บๆหายไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดตอนท้ายซีซั่นแล้ว เซตเนี้ยมันก็จะ ลดความนิยมลงเพราะว่าบอสมันเลือดเยอะขึ้นก็จะไปเล่นเซตกับคูริโอแทน แต่ว่าผมก็ยังจะมารีวิวอยู่ดีนะครับ ออฟรองออฟพิเศษ Scorching 4 อันเสร็จแล้ว ออฟชื่อว่า Health Attack สองอันเนี้ยต้องมีด้วยนะ ส่วนถ้าเกิดใครจะเล่นเป็นออฟแดงอันเดียวนะ ก็อันสุดท้ายให้ใส่เป็น Damage to Boss ไปนะ ที่ตัน 5% ถ้าจะไปสุดต้องมีออฟแดง 2 อัน Scorching 4 Win for 8 อัน อ่ะ ออฟ Scorching นะครับ มี 12 อัน ไฟจะเผาอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะ เสร็จแล้วไฟจะเผาทั้งหมดเป็นระยะเวลา 25 วิ การที่เรา parry รัวๆนะ 25 วิเนี่ย เราก็คงไม่อยากรอใช่ไหมกว่าจะได้รวบ damage แต่ว่ามันมีวิธีหนึ่งนะครับ คือการที่เอาน้ำชนนะ Drago Strike นะครับ เอาน้ำชน damage มันก็จะรวบเลยนะ ก็เราไม่ต้องรอ 25 วินะ คือเรา parry ทิ้งเอาน้ำชนทีหนึ่งอ่ะ เราก็จะได้ damage จากไฟ 25 วิมาด้วย เอาเป็นว่ามันรวบ damage ให้ เพราะฉะนั้น การที่จะเล่นเซตเนี้ยน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็มันจะมีอีกบิวนึงของวอร์ดาซุยนะ ผมไม่ได้จัดมานะครับ มันก็จะเป็นเซตปืนที่เล่นกับ F นะ F ของตัวน้ำอ่ะ มันพิเศษตรงที่ว่าถ้าเกิดน้ำไปชนแล้ว มันจะไม่ระเหยเหมือนการที่เราใช้เจด ก็วอร์ด้าก็ขอไม่พูดถึงนะ เอาเซตที่มันเล่นได้ทุกตัวละครดีกว่า ก็คือเซตนี้ ก็อยากให้ลองไปเล่นดูนะ ถ้าเกิดใครมีออฟลุกโชนนะครับ Scorching ในชั้นแรกๆอ่ะ มันจะตีผ่านง่ายมาก อีกเจดหนึ่งถ้าเกิดเป็นตัวละครที่ ถ้าเคาน์เตอร์มันช้านะครับ เช่นไวเปอร์หนิง เชียนไห่ อะไรนะชากาจิ คุรุมิเอาบรรดาส่วนมากที่มันไม่ได้จิ้ม ท่า parry ทีเดียวแล้วมันเสร็จเลยอ่ะ เช่นคุรุมินะครับ มันต้องใช้ท่า parry 2ทีถึงจะเกตสายฟ้าจะมา ก็แนะนำว่าให้ใส่เป็น Zap นะครับ ตัวที่แอนิเมชันมันช้ามากๆจริงๆ ใส่ Zap อ่ะมันจะได้ทั้งดูดเลือดด้วย แล้วก็ได้ damage รวบด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ต้อง parry นาน ติดแอนิเมชัน parry นาน จะได้ ทำ damage ได้เรื่อยๆนะ ถ้าเกิดใครที่คิดว่าตัวละครนั้นแอนิเมชัน parry เร็วไปอ่ะ เร็วแล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องใส่เจ Zap ใส่เป็น Incineration แทน ก็คือ 7 อันนี้นะ เมื่อน้ำชนไฟนะครับ เกิด Hydro Flare เราจะเพิ่ม Attack 25% ใช้อันนี้แทนได้นะ ถ้าเกิดคิดว่าตัวละครตัวนั้น parry เร็วแล้ว ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ พูดไปอาจจะยังไม่เห็นภาพ ก็เดี๋ยวไปดูเกมจริงก็จะเห็นภาพเลย ให้เราเปลี่ยนธาตุนะครับ อย่าใส่สายฟ้านะ เพราะว่าการที่เราใส่สายฟ้าใน Jade อะมันจะทำให้เราเรียกเกจสายฟ้าช้า หรือคือธาตุมันต้านกัน แต่ตอนที่เล่นเซตสายฟ้าเพียวๆอ่ะมันต้องใส่นะ เพื่อที่ว่าจะได้เพิ่ม damage สายฟ้า แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เล่นเซตสายฟ้าเช่นเซตเนี้ยให้เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งหรือพิษให้หมดเลยนะ แต่ว่า Element Surge นะครับ ต้องเป็นสายฟ้าเท่านั้นนะ ไม่งั้นเส้นสายฟ้ามันจะไม่ผ่ามาทีละเส้น ก็คือต้องเล่นน้ำแข็งหรือพิษ 5 แล้วก็ 1 เป็นสายฟ้านะครับ ที่ Jade นี้อันเดียวเลยนะ Element Surge Potential นะครับ ศักยภาพจะใช้เป็นเส้นอันใหม่ของไฟนะ ก็แผ่นนี้นะครับ ไฟเขาแนะนำให้เล่นเป็น Hydro Flare นะครับ หรือเอาน้ำชนไฟเนี่ย มันจะชื่อสถานะว่า Hydro Flare ก็ถ้าเกิดเราทำชนได้เราก็จะ boost damage อีก อันนี้ก็ 10%อันนี้ 15 อันนี้เพิ่มระยะเวลาไฟอีก ก็จะดูเยอะๆหน่อยนะ ที่สำคัญเลยคืออันท้ายนะครับ ยิ่งเรามีเลือดเยอะ ออฟขาวที่ผมไม่ใส่อะ health อะเลือดพลังกาย ยิ่งเราใส่เนี่ยเยอะ มันก็จะหักเลือดเปอร์เซ็นต์สูงสุดไปเพิ่มความแรงไฟ potential เนี่ยมันโดน nerf หนักมากเลย ตอนแรกมันให้ 1%เลยนะ ตอนนี้เหลือ 0.3 แล้วก็มันแรงเกินนะ ก็เขากลัวเดี๋ยวเจดที่เขาทำมาไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า nerf อันที่มันนิยมไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมาดูอันสำคัญเลยนะครับ ก็คืออันนี้นะ อัน potential รอบนอกนะครับ หลังจาก parry นะครับ ก็จะได้เลือดนะครับ 10%ของเลือดสูงสุดหรือเกราะสูงสุดนะ มันจะนับแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันสูงที่สุด แล้วมันก็จะเอา 10%ขึ้นมา อันนี้จริงๆมันก็ได้ไม่เยอะนะ แต่มันก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อมาอันที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คืออัพ 24 แต้ม เราจะสามารถ dodge แล้วต่อท่าเคาน์เตอร์ได้นะครับ บางที่เราอาจจะโดนสวนมาก ก็ให้เรา dodge หลบแล้วกดคลิกซ้ายจะเป็น dodge แล้วกดท่าเคาน์เตอร์นะ อันเนี้ยดีที่สุดเลย อันต่อมา 36 แต้ม อันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะ แต่ว่ามันต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องอัพ potential อย่างนี้นะ ก็คือการที่ตอนที่เรา parry ไปอ่ะ มันจะเป็นเหมือนลมนะครับ ตอนที่ parry เป็นลม ก็ damage ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ อันนี้ แต่ว่าก็ใส่ไปเถอะเพราะว่า potential เราต้องอัพอย่างนี้อยู่แล้วนะ ต่อมาอันย่อยนะครับ เพิ่ม ATK 8%เมื่อไม่โดนตี หลังจากใช้ skill จะเพิ่ม Attack 10%เป็นระยะเวลา 8 วิ เดี๋ยวก็ไปเล่นให้ดูกันเลยนะครับ อ่ะเซตนี้นะครับมันก็ต้องการบอสที่ตีฟ้าบ่อยๆแล้วก็ไม่ตีรัวจนเกินไปนะครับ ไม่ตีขาวรัวจนเกินไป ก็เล่นดันไหนดีนะ บอสใหม่นี่น่าจะตัดออกได้เลยนะ คือแทบไม่ฟ้าเลย เอาเป็นด่านนี้แล้วกัน ด่านบอสหมาป่านะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยเอาเซตนี้ไปแข่งเวลานะ การแข่งเวลา มันก็ต้องรีหาฟ้าบ่อยๆนะ เอาให้ได้ฟ้าติดต่อกันมากที่สุดอะ ถึงจะได้เวลาดี อ่ะอย่างแรกนะครับ เจอบอสก็ตีเก็บ stack นะ ตีเก็บสายฟ้า ตีเอาเกตสายฟ้า ถ้าเกิดใส่ธาตุ น้ำแข็ง5แล้วก็สายฟ้า1อ่ะ เกรดมันจะขึ้นไวกว่าอันของผมนะ อันของผมนี่มันใส่สายฟ้ามาเยอะเกินอ่ะ มันจะทำให้เกรดขึ้นช้า
你以为自己发现了破绽？
แล้วพอได้เกรดแล้วนะครับ ก็จะมีสายฟ้า parry ตี parry ตีอย่างนี้นะครับ ตีเสร็จแล้ว dodge ด้วยนะ เพื่อให้น้ำมันชนนะ ถ้าเกิดบอสมันตีรัวนะครับ เราก็จะไม่ได้ parry เนี่ย ถ้าเกิดบอสมันฟ้ามารัวๆเรารับได้อะ
纯粹的
damage มันก็จะพุ่งอย่างนี้เลยนะ
暴虐的力量。
มันจะไวมาก แต่มันไม่ใช่ทุกตัวไงที่มันจะฟ้าแบบนี้ได้ ที่บอสมันจะฟ้าอย่างนี้ให้ ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ใส่ sap อะมันจะติดแอนิเมชัน เนี่ย parry และ dodge อย่างนี้เลยนะ เนี่ย มันก็จะรัวกว่าเซตที่แล้วเยอะเลยนะสำหรับเซต Thunder Scorching นะ ถ้าเกิดใครเล่นตัวละครที่มันแปลงร่างนะครับ
沙暴
หรือใช้ skill ที่มันเก็บ
吞噬一切。
เกรดไวๆอ่ะ skill ulti นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวบอมจะลงมาตรงนี้นะ เก็บไม่ทัน แปลงร่างเร็วไปนิดนึง คือว่าตอนที่เราแปลงร่างอยู่อ่ะ ถ้าเกิดเรากลับร่างมาเกรดสายฟ้ามันจะรี แต่ว่าถ้าเกิดเราเก็บเต็มได้สำหรับตัวแปลงร่างหรือ
什么是天狼之力？
ตัวที่ใช้ ulti เก็บเกรดได้ เกรด Element Surge มันก็จะค้างไว้อย่างนั้นเลยนะ จนเรากลับร่างมาก็ยังตีได้อยู่จนกว่าจะหมดเลย เมื่อกี้ผมแปลงร่างเร็วเลยไปนิดนึงนะ เลยให้ดูไม่ได้
风沙之内
เดี๋ยวบอสก็จะฟ้าละ
都是我的狩猎场。
ปุ๊บ parry
至少让我将这些忠诚的部下
มันก็เล่นมันนะ แต่ถ้าเกิดเจอบอสตีรัวๆ
带回草原。
เช่นบอสหวนเย่อะ ไอหวนเย่มันตัวนี้ มันชื่ออะไรนะ คอวายบอสคอวาย ตัวที่กบขี้นกขี้กบอ่ะตัวนั้นจะเล่นยากมาก เพราะว่าบอสตัวนั้นมันตีขาวเยอะ ก็เลือกตามสถานการณ์นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับวิธีการเล่นก็มีแค่นี้เลย ชนรอบหนึ่งน่าจะได้ damage เป็นแสนเลยนะ หมายถึง parry zap แล้วก็เอาน้ำชนนะ เมื่อกี้ส่วนมากผมจะเป็น parry dodge แล้วก็ zap ตีท่า parry นะ ส่วนมากผมจะกดอย่างนั้นนะครับ เพื่อ ทำอย่างนี้มันก็ดีนะ เพื่อเพิ่ม mobility นะครับ ความคล่องตัว เพราะบางทีถ้าเกิดรับ parry แล้วไปกดตีเลยอะมอนมันก็จะตีเราอะ เราก็หลบก็ดีนะครับ หลบ แล้วตี โอเคนะครับ วิธีการเล่นก็มีแค่นี้เลย ตีเก็บเกจ parry แค่นั้นแหละ ที่สำคัญเลยก็พยายาม dodge เอาน้ำชนนะ เพื่อที่ว่า damage มันจะได้รวบนะครับ อย่างที่บอก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ